สวัสดีค่ะ ช่องนี้เป็นการทำนายดวงชะตาด้วยไพ่ทาโร่หรือทารอตคาร์ด คำชี้แจง การทำนายหรือการพยากรณ์ หรือการอ่านไพ่ทาโร่ ทารอตคาร์ด ตามราศีของศาสตร์ตะวันตกหรือศาสตร์สากล โดยชุดไรเดอร์เวท ทารอต เพื่อเป็นแนวทางในการแก้ไขปัญหาอุปสรรค ในการดำเนินชีวิต หรือเพื่อความเพลิดเพลิน อย่างมงาย อย่าคิดมาก ทุกท่านมีทางเลือกในชีวิตของตนเอง ราศีพิจิก Scorpio ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 24 ตุลาคม ถึง 22 พฤศจิกายน เป็นการทำนายประจำเดือนมีนาคม พุทธศักราช 2565 ไพ่ที่ได้ The Devil 7 ดาบ The Moon ราชาถือดาบ 4 ดาบ The Star อัศวินถือถ้วย The Magician The High Priestess The Empress นิสัย ตัวตน ชอบมองคนผิวเผิน คบคนจากภายนอก หรือคิดอะไรตื้นๆ ไม่ค่อยคิดจากเหตุผล หรือดูเข้าไปลึกๆข้างใน ชอบเก็บกด ไม่ค่อยอยากจะแก้ปัญหา เจอปัญหาก็เก็บเอาไว้ก่อน ค่อยแก้ทีหลัง มีความเบื่อหน่าย เหนื่อยหน่าย อยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากจะทำอะไร ชอบเพ้อฝันมากกว่าลงมือทำ มีความท้อเรื่อยๆ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือมีวิญญาณคุ้มครอง การเรียน การศึกษา ชอบเลือกตามสังคม ตามความฮิตของหมู่เพื่อนฝูง มักจะเรียนไม่ค่อยทันคนอื่น หรือตามไม่ค่อยจะทัน ได้รับงานหรือการบ้านที่ยาก ไม่เข้าใจ ทำไม่ได้ ทำให้เกิดความเบื่อหน่าย ส่งงานบ้าง ไม่ส่งงานบ้าง สาขา วิชา คณะ สายอาชีพ ที่เหมาะ ที่ควร ช่างซ่อมต่างๆ หรือเกี่ยวกับช่าง การศึกษา สังคม เศรษฐกิจ ศาสตร์พยากรณ์ จิตวิทยา ศิลป์ การงานอาชีพ ทำได้หลายอย่างมีความรอบรู้ ทำได้หลายหน้าที่ มักแก้ปัญหาชักช้า มักเป็นที่คาดหวังของคนรอบข้าง เพื่อนฝูง เจ้านาย เพื่อนร่วมงาน ประเภทงาน ประเภทอาชีพ ชนิดงาน ชนิดอาชีพ ช่างซ่อมเครื่องยนต์กลไก นักแนะแนวแนะนำ นักวิเคราะห์ นักจิตวิทยา นักพยากรณ์ โหราศาสตร์ ดาราศาสตร์ นักทำนาย นักอาร์ต นักศิลป์ นักออกแบบ การเงิน โชคลาภ เงิน รายได้ รายรับ เงินเดือน ได้รับเพียงพอได้รับตามความเหมาะสมของตำแหน่งงาน หรืองานที่ทำอยู่ มีให้ใช้จ่ายเรื่อยๆ ส่วนมากมักจะใช้กับการกิน ซื้ออาหาร ไม่มีรายได้เสริม ไม่มีงานเสริม ไม่มีโชค ใดๆทั้งสิ้นทั้งจากการงานการเงินและการเสี่ยงโชค สุขภาพ อุบัติเหตุ ไม่มีโรคประจำตัว สุขภาพแข็งแรงดี น้ำหนักขึ้นเยอะมาก แล้วก็ลดยากมากด้วย ความคิดอยากจะลดส่วนใหญ่จะลดไม่ได้ เครียดจากการคิดเยอะ แบกภาระหน้าที่หรือเก็บปัญหาเอาไว้ไม่แก้ไข ไม่มีอุบัติเหตุ แต่ไม่ควรประมาท ความรักครอบครัว คนโสด จะพบเจอคนวัยใกล้เคียงกัน ดูดีมีเสน่ห์ ดูภูมิฐาน พูดจาดี พูดจาหวาน พูดจานุ่มนวล ช่างเอาใจ แต่ควรศึกษากันให้นานๆ หรือดูกันให้นานๆมากกว่านี้ คนไม่โสด ยังรักกันดี แต่กลัวรูปลักษณ์ภายนอกจะเปลี่ยนแปลงไปและทำให้ไม่รักกันหรืออาจจะทำให้ดูว่าไม่สมกัน